สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้นะคะเมย์จะมาอธิบายนะคะ การใช้งานโปรแกรม Formula SmartBiz สามร้อยหกสิบหก นะคะ โดยหัวข้อที่จะมาพูดกันวันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่ากิจการนะคะ เพื่อเริ่มต้นใช้งานโปรแกรมค่ะ อันดับแรกนะคะ เมื่อเรา ล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราไปที่เมนู Setting ก่อนนะคะ เมื่อมา Setting แล้วให้ไปที่เมนูข้อมูลกิจการเพื่อทำการตั้งค่ากิจการค่ะ เอ่อ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อันดับแรกเลยก็คือให้เราอัปโหลดโลโก้บริษัทก่อนนะคะ ก็ขนาดรูปภาพจะต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เค บี นะคะ ของเมย์ก็ได้ใส่รูปภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นโลโก้บริษัทค่ะ ของเมย์จะเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับรับจ้างทำความสะอาด แล้วก็มีขายพวกผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดด้วยนะคะ ก็โลโก้ก็จะสัมพันธ์กับกิจการที่ทำค่ะ ต่อไปนะคะ รหัสบริษัทกับรหัสสาขาเนี่ยเราไม่ต้องแก้ไขนะคะ ส่วนเลขประจำตัวผู้เสียภาษีเนี่ยก็จะเป็นเลข สิบสาม หลักที่เราได้จดทะเบียนจัดตั้งบริษัทกับ เอ่อ ทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ ของเมย์เนี่ยจะขอใช้เป็นรหัสนักศึกษา แล้วก็ตามด้วยเลขศูนย์นะคะ เพื่อที่จะให้มันครบ สิบสาม หลักนะคะ อ่า เดี๋ยวเมย์ขอพิมพ์สักครู่ นี่ค่ะ ก็จะเป็นรหัสนักศึกษา แล้วก็จะตามด้วยตัวเลขศูนย์นะคะ เพื่อให้ครบ สิบสาม หลัก เมื่อเราได้ทำการกรอกแล้ว ให้เราตรวจสอบเลขผู้เสียภาษีค่ะ ถ้าเป็นบริษัทที่มีฐานข้อมูลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าค่ะ เวลาเรากดตรวจสอบข้อมูลนะคะ ตรวจสอบเลขผู้เสียภาษีเนี่ย ข้อมูลทุกอย่างมันจะลิงก์มาหมดเลยนะคะ เช่นชื่อกิจการ แล้วก็ข้อมูลที่อยู่อะค่ะ มันจะเด้งขึ้นมาหมดเลย แต่กรณีนี้เราจะเป็นแค่ตัวอย่าง มันก็เลยไม่มีขึ้น เราต้องมากรอกเองนะคะ ก็ชื่อกิจการก็จะเป็นชื่อนามสกุลของเราเลยนะคะ ชื่อย่อก็ใส่ข้อมูลเข้าไปได้เลยค่ะ ประเภทธุรกิจนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกว่าจะเป็นธุรกิจซื้อมาขายไป หรือว่ามีทั้งซื้อมาขายไปแล้วก็บริการ หรือจะเป็นบริการอย่างเดียวก็ได้นะคะ มีอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ธุรกิจผลิตนะคะ ของเมย์จะเป็นซื้อมาขายไปแล้วก็มีบริการด้วยนะคะ ต่อไปที่อยู่ค่ะ เราก็ใส่ที่อยู่ของกิจการเข้าไปได้เลยค่ะ อ่า เมื่อเราพิมพ์ตัวตำบลนะคะ มันจะมีข้อมูลอำเภอแล้วก็จังหวัดเด้งขึ้นมาให้เลยนะคะ สะดวกมากค่ะ นี่ค่ะ ที่อยู่ภาษาอังกฤษนะคะ ถ้ามีเราก็ใส่เข้าไปได้ค่ะ อ่า ต่อไปจะเป็นข้อมูลบัญชีธนาคารนะคะ ข้อมูลตรงนี้ค่ะ มันจะไปลิงก์เวลาที่เราทำใบกำกับภาษี มันจะมีใบกำกับภาษีต่างๆนะคะ มันก็จะมีเลขบัญชีที่เราจะให้ลูกค้าโอนเงินเข้ามาให้เราอะค่ะ โชว์อยู่นะคะ เราก็ใส่เลขบัญชีของกิจการเข้าไปค่ะ Swift Code นะคะ ก็จะเป็นโค้ดของแต่ละธนาคาร เราสามารถหาได้นะคะ ว่าแต่ละธนาคารเนี่ยเขาใช้เป็นโค้ดอะไรนะคะ อย่างของเมย์ ของเมย์จะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ แล้วก็ใส่สาขาธนาคารนะคะ อ่า แล้วก็ตรงข้อมูลยื่นภาษีอะค่ะ เราสามารถติ๊กได้ว่าต้องการให้ส่งเอกสารเป็น e-tax หรือเปล่า ถ้ากิจการของเราได้มีการลงทะเบียน e-tax กับกรมสรรพากรนะคะ เราก็สามารถที่จะติ๊กตรงนี้ได้นะคะ ภาษีต่างๆมันก็จะลิงก์ส่งให้สรรพากรโดยตรงค่ะ อ่า ต่อไปชื่อผู้ประกอบการก็คือชื่อเจ้าของนะคะ แล้วก็เลขที่ทะเบียนการค้าค่ะ กรณีที่เราจดจัดตั้งบริษัทเนี่ย มันจะได้ใบเลขที่ทะเบียนการค้ามาด้วยนะคะ เราก็กรอกลงไปได้ค่ะ ของเมย์ก็จะขออนุญาตใช้เป็นตัวเลขเดียวกับเลขนิติบุคคลเลยนะคะ สิบสาม หลัก ใส่เบอร์โทรค่ะ อ่า ใส่อีเมลค่ะ ของเมย์ก็จะขอใส่เป็นอีเมลของรามนะคะ ต่อไปก็จะเป็น อ่า วันที่เริ่มใช้ระบบนะคะ ก็จะเป็นวันที่หนึ่งมกราแล้วก็ปีปัจจุบันตามด้วยปีปัจจุบันนะคะ ก็ถ้าเราเริ่มปีภาษีไหน เราก็ให้ใส่วันที่หนึ่งมกราของปีภาษีนั้นนะคะ อ่า รอบบัญชีก็จะเป็นรอบบัญชี ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ อ่า ต่อไปประเภทกิจการนะคะ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็เลือกเป็นบุคคลธรรมดา ถ้าเป็นนิติบุคคลก็เป็นนิติบุคคล หรือว่าจะเป็นนิติบุคคลต่างประเทศก็ได้นะคะ ระบบจดภาษีมูลค่าเพิ่มคือเราได้จดแวตหรือเปล่า ถ้าจดแวตก็เลือกว่าอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ถ้าไม่จดแวตหรือว่าไม่ถึงเกณฑ์ หนึ่งจุดแปด ล้าน รายได้ไม่ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านก็ยังไม่ได้จดแวตก็ยังไม่ถึงเกณฑ์ต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ แล้วก็รูปแบบภาษีเนี่ยก็จะมีสองแบบคือแวตนอกกับแวตในนะคะ แวตแยกนอกก็คือ อ่า เป็นราคาสินใน ในบิน บินซื้อบินขายเราอะค่ะ เวลาเราทำเนี่ย ราคาถ้าเป็นแวตนอกเนี่ยมันจะเป็นราคาที่ยังไม่รวมแวตแล้วก็มารวมแวตทีหลังนะคะ ส่วนแวตในเนี่ยก็คือเป็นราคาที่รวมแวตเรียบร้อยแล้วนะคะ ของเมย์ก็จะขอเป็น แวตนอกนะคะ เอ่อ การบันทึกรายการบัญชีสินค้าสำเร็จรูปนะคะว่าเราอยากให้นโยบายบัญชีของกิจการเราอะค่ะ เป็นแบบสิ้นงวดหรือว่าเป็นแบบต่อเนื่องนะคะ เราก็เลือกได้ค่ะ แล้วก็การบันทึกบัญชีวัตถุดิบนะคะ จะใช้เป็นนโยบายบัญชีแบบสิ้นงวดหรือว่าแบบต่อเนื่องก็ได้ค่ะ การตีราคาสินค้าสำเร็จรูปคงเหลือนะคะ ว่าจะให้ใช้แบบเข้าก่อนออกก่อนหรือว่าจะเป็นแบบถัวเฉลี่ย แล้วก็การตีราคาวัตถุดิบคงเหลือก็เหมือนกันค่ะ ว่าจะให้เป็นแบบเข้าก่อนออกก่อนหรือว่าเป็นแบบถัวเฉลี่ยก็ได้นะคะ เราก็สามารถเลือกได้ตามที่กิจการต้องการว่าจะเป็นนโยบายบัญชีแบบไหนนะคะ เมื่อเรากรอกข้อมูลพื้นฐานของกิจการเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็กดบันทึกตรงนี้ได้เลยนะคะ นอกจากเมนูข้อมูลกิจการที่เราจะต้อง เอ่อ กรอกข้อมูลของกิจการเพื่อเริ่มต้นใช้โปรแกรมแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราจำเป็นจะต้องตั้งค่าในกิจการเนี่ย ก็คือตรงเมนูข้อมูลพื้นฐานตรงนี้ค่ะ เอ่อ กรณีที่ เอ่อ บริษัทนะคะมีสินค้าหรือว่ามีบริการนะคะ เราจะต้องมาทำการ เอ่อ เพิ่มรายชื่อสินค้าแล้วก็วัตถุดิบหรือว่าบริการตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ใช้ในระบบซื้อแล้วก็ระบบขายต่อไปค่ะ ก็การเพิ่มนะคะ เมย์ก็เคยสอนไปในคลิปที่แล้วคร่าวๆแล้วนะคะ การเพิ่มก็ง่ายๆเลยค่ะ กดเพิ่มตรงนี้นะคะ จะเป็นการเพิ่มสินค้าเพิ่มบริการแล้วก็เพิ่มวัตถุดิบนะคะ อ่า เดี๋ยวเมย์จะมาให้ดูการเพิ่มสินค้าของเมย์นะคะ การเพิ่มสินค้าให้กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ ว่าสินค้าเนี่ยมีไว้สำหรับซื้อหรือว่าขายนะคะ แล้วก็หน่วยนับนะคะ แล้วก็กดติ๊กว่าเปิดการใช้งาน บาร์โค้ดเนี่ยก็จะต้องใช้บาร์โค้ดจริงๆนะคะ เมื่อเราใส่บาร์โค้ดแล้วเนี่ยให้กดค้นหาสินค้าตรงนี้นะคะ ระบบมันก็จะลิงก์ข้อมูล Product ตามบาร์โค้ดที่เรากรอกไว้ค่ะ อ่า หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ชื่อสินค้าใส่รายละเอียดคำอธิบายต่างๆนะคะ หรือจะเป็นชื่อบริษัทที่เป็นผู้จำหน่าย เราก็สามารถที่จะใส่เข้าไปได้โดยที่ราย อ่า ในเมนูรายชื่อคู่ค้าค่ะ ถ้าเรายังไม่มีชื่อผู้จำหน่ายเนี่ย เราสามารถเพิ่มกดเพิ่มตรงนี้เข้าไปได้ด้วยนะคะ ของเมย์เนี่ยก็จะเป็น King Stella นะคะ ต่อไปหน่วยขายหน่วยซื้อนะคะ หน่วยขายก็จะเป็นแกลลอนเป็นขวดเป็นอะไรก็แล้วแต่เราเลยค่ะ อย่างกิจการนี้ก็เป็นแกลลอนนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยว่าแกลลอนนะคะ อ่า ราคาทุนก็ราคาที่เราซื้อมา แล้วก็ราคาที่เราจะขายลูกค้านะคะ อ่า มีหักหน้าที่จ่ายหรือเปล่า ถ้าเป็นสินค้าก็จะไม่มีนะคะ ถ้าเป็นบริการก็จะมีค่ะ แล้วก็เลือกว่าจะเป็น แวต ที่แยกนอกหรือว่ารวมในนะคะ จากนั้นเราก็กดบันทึกตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่า เมื่อเราบันทึกแล้วสินค้ามันก็จะมาโชว์อยู่หน้าตรงนี้ค่ะ อ่า ต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มบริการนะคะ เดี๋ยวเมย์ก็จะมาเพิ่มให้ดูนะคะ เราก็กดตรงเพิ่มตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็กดเพิ่มบริการค่ะ อ่า แล้วเราก็ใส่ข้อมูลเข้าไปเหมือนกับตอนที่สินค้าเลยนะคะ เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตให้ดูที่เป็นค่าบริการทำความสะอาดนะคะ อ่า ของเมย์ก็ค่าบริการเนี่ยเราก็ติ๊กว่ามีไว้สำหรับขายหรือว่ามีไว้สำหรับซื้อนะคะ ของเมย์ก็จะมีแค่ไว้ขายเป็นบริการที่ขายอย่างเดียว ไม่มีซื้อบริการมานะคะ เราก็ติ๊กแค่ขาย แล้วก็กดติ๊กเปิดใช้งานนะคะ ส่วนบาร์โค้ดเนี่ยบริการมันจะไม่มีบาร์โค้ด ก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ รหัสบริการเราก็ใส่รหัสบริการตามองค์กรที่ที่องค์กรกำหนดได้เลยค่ะ ชื่อบริการนะคะ ชื่อบริการภาษาอังกฤษ แล้วก็กลุ่มบริการเราก็ใส่เลือกเป็นกลุ่มได้ เราเพิ่มกลุ่มเองได้เลยนะคะ โดยการกดเพิ่มรายการค่ะ ของเมย์ก็จะเป็นบริการนะคะ หน่วยขายก็คือเป็นหนึ่ง จ็อบ หนึ่ง งานนะคะ ทั้งซื้อทั้งขาย ต่อไปก็จะเป็นใส่ต้นทุนค่าแรงนะคะ ว่าเท่าไหร่ แล้วก็ค่าบริการที่เราเรียกเก็บลูกค้าค่ะ ของเมย์ก็จะขอสมมุติเป็น สามพัน บาทต่อครั้งนะคะ แล้วก็หักหน้าที่จ่ายเนี่ยมีนะคะ ก็หัก สามเปอร์เซ็นต์ ของ สามพัน ก็คือ เก้าสิบ บาทนะคะ อัตราภาษีก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นแบบแยกนอกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็บัญชีรายได้ก็จะใช้เป็นรายได้จากการให้บริการเป็นเชื่อนะคะ ส่วนรายจ่ายเนี่ยไม่ ไม่มีอยู่แล้ว เพราะว่าเราการบริการเนี่ยคือสำหรับขายอย่างเดียวก็จะเป็นรายได้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็กดบันทึกได้เลยค่ะ อ่า การเพิ่มสินค้าบริการก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่กิจการจะต้องเริ่มต้นการใช้โปรแกรมเนี่ยก็คือรายชื่อลูกค้าผู้จำหน่าย ถ้าเรามีเนี่ยเราก็ใส่มาให้หมดเลยนะคะ ว่าเรามีลูกค้าหรือว่ามีผู้จำหน่ายเนี่ยกี่คนใครบ้างนะคะ เดี๋ยวเมย์จะให้ดู ถ้า ถ้าเราต้องการจะเพิ่มเราก็กดตรงเพิ่มตรงนี้ แล้วก็ใส่ข้อมูลลูกค้าได้เลยนะคะ อ่า โดยที่ข้อมูลเนี่ยเราจะต้องใส่เลขผู้เสียภาษีจริงๆเข้าไป แล้วก็กดตรวจสอบด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวเมย์จะให้ดูตัวอย่างนะคะ คร่าวๆ Master Kit นะคะ เลขผู้เสียภาษีเนี่ยคือเลขจริงที่จดทะเบียนกับกรมธุรกิจการค้านะคะ อ่า เมื่อเรากรอกไปแล้วเนี่ยกดตรวจสอบเลขผู้เสียภาษี ข้อมูลทุกอย่างของบริษัทนะคะ มันจะเด้งมาหมดเลยทั้งชื่อที่อยู่อะไรต่างๆตรงนี้ค่ะ มันจะเด้งมาเองโดยที่เรา ไม่ต้องกรอกเลยนะคะอ่าส่วนที่เหลือที่เป็นพวกข้อมูลย่อยๆ เช่นเบอร์โทรศัพท์อีเมล เราก็สามารถใส่เข้าไปได้ค่ะ แล้วก็เราสามารถติ๊กเลือกได้ว่าจะให้เป็นลูกค้าหรือเป็นผู้จำหน่ายหรือว่าเป็นทั้งคู่เลยก็ได้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ส่วนฝั่งผู้จำหน่ายก็เหมือนกันค่ะ กรอกเหมือนกันเลยนะคะ พวกแผนกคลังสินค้าชุดสินค้าโครงการ ถ้ามีก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้นะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ข้อมูลจำเป็น เอ่อ พื้นฐานในการให้บริษัทใช้งานโปรแกรมนี้ เมย์ก็จะขอข้ามไปก่อนนะคะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องมาตั้งค่าเลยคือยอดยกมาของบริษัทค่ะ อันนี้จำเป็นมากนะคะ เมย์เคยสอนไปในคลิปที่แล้วถึงเมนูยอดยกมาแล้ว แต่ว่าเมย์จะขออธิบายสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือยอดยกมาเนี่ย อันดับแรกเลยที่เราจะต้องกรอกก็คือจะเป็นบัญชีแยกประเภทตรงนี้นะคะ เราก็ใส่ อ่า ชื่อบัญชีที่เราได้รับจากงบการเงินปีก่อนนะคะ นำมายกมาใส่ในเริ่มระบบในปีนี้นะคะ ก็ต้องใส่ให้ด้านเดบิตกับเครดิตเท่ากันนะคะ อ่า แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกตรงนี้นะคะ เมื่อใส่ยอดยกมาของบัญชีแยกประเภทแล้วเนี่ย ถ้าเรามียอดยกมาของลูกหนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้ค่าบริการหรือว่าสินค้าเนี่ย เราจะต้องนำมากรอกในเมนู สอง เมนูนี้นะคะ เป็นยอดยกมา Invoice บริการ แล้วก็ Invoice สินค้านะคะ อ่า ก็กดเพิ่มตรงนี้ได้เลย แล้วก็กรอกข้อมูลได้เลยนะคะ เลขที่เอกสารก็มีให้แล้ว ไม่ต้องกรอกนะคะ ใส่แค่เลขที่เอกสารนะคะ แล้วก็ อ่า ชื่อลูกค้าที่เราสร้างรายชื่อคู่ค้าไว้แล้วนะคะ แล้วก็ถ้ามี credit term ก็ใส่ลงไป ถ้าไม่มีก็ว่างไว้นะคะ เดือนนะคะ ที่ใช้ภาษีต่างๆนะคะ หมายเหตุ ถ้ามีก็ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยรหัสสินค้านะคะ ที่เราได้สร้างไว้แล้วนะคะ อ่า เราก็เลือกแบบนี้ได้เลย รหัสสินค้ามันก็จะเด้งมานะคะ จำนวนก็จะเด้งมา เราก็เปลี่ยนเป็นสองเป็นสามได้นะคะ สอง ค่ะ ราคาต่อหน่วยที่เราได้สร้างไว้กับสินค้าหรือบริการมันก็จะเด้งมาอัตโนมัติ แล้วก็ แวต ถ้าเป็นแยกนอกเนี่ย มันก็จะเป็นแยกมูลค่าออกมาให้เห็นชัดเจนแบบนี้นะคะ ไม่ได้รวม แวต นะคะ อ่า ถ้าจะเพิ่มรายการก็เพิ่มได้อีกนะคะ ส่วนทางฝั่ง อ่า เมื่อเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่วนสินค้าถ้ามีก็ทำเหมือนบริการเลยค่ะ กดเพิ่มเหมือนกันเลย ของเมย์ก็จะมีตัวอย่างให้ดูประมาณนี้นะคะว่าเป็นลูกหนี้ที่ยกมาจากปีที่แล้วนะคะ อ่า เมย์ก็จะมีการใส่หมายเหตุไว้ด้วยนะคะ เอาไว้ดูว่า invoice นั้นเนี่ย ลูกหนี้เขาได้ซื้ออะไรจากเราไปนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็กดบันทึกค่ะ มันก็จะมาขึ้นรายการตรงนี้นะคะ อ่า เมื่อเราใส่ยอดยกมาฝั่งลูกหนี้แล้วก็จะต้องใส่ทางเจ้าหนี้ด้วยนะคะ ทางเจ้าหนี้เนี่ยก็เราก็สามารถที่จะกดเพิ่มตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ ใส่ข้อมูลเหมือนกับฝั่งลูกหนี้เมื่อกี้เลยค่ะ เมย์ก็จะขอให้ดูตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ก็ใส่เลขที่เอกสารใส่ชื่อผู้จำหน่ายที่เราทำไว้แล้วนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดบันทึกได้เลยนะคะ ถ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นยอดยกมาสต็อก อันนี้ก็สำคัญสำหรับธุรกิจที่มีการทำสต็อกสินค้านะคะ โอเคค่ะ เมื่อเรามาถึงหน้ายอดยกมาของสต็อกแล้วนะคะ พอดีของเมย์เนี่ยได้มีการทำสต็อกไว้แล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเมย์จะมาเพิ่มสต็อกให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องกดเพิ่มตรงนี้ก่อนนะคะ อ่า แล้วเราก็เลือกสินค้าที่เราได้สร้างไว้แล้วจากเมนูก่อนหน้านี้ค่ะว่า เอ่อ สต็อกที่ยกมาจากปีที่แล้วของเรามันเหลือสินค้าตัวไหนบ้างนะคะ อ่า เดี๋ยวเมย์จะขอเป็นตัว King Stella นะคะ เป็นน้ำยาถูพื้นนะคะ อ่า ของเมย์ก็จะมีการใส่ไว้แล้วนะคะว่า King Stella อ่ะ ถ้าเรามีอีกเราก็เพิ่มใส่เข้าไปได้อีกนะคะ อ่า เนี่ยอย่างนี้เพิ่มเป็นเจลแอลกอฮอล์นะคะ เป็นสเปรย์นะคะ ตัวสินค้าเนี่ยมันก็จะลิงก์มาตรงนี้นะคะ แล้วก็ราคาทุนก็ลิงก์มาเลย ส่วนหน่วยเนี่ยเราก็สามารถแก้ได้ว่าจะให้แบบเหลือเท่าไหร่ตามแต่เราได้เลยนะคะ เมื่อเราทำครบทุกสินค้าแล้วเราถึงจะกดบันทึกตรงนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องกำหนดนะคะ ก็คือสินทรัพย์ของบริษัท ถ้ามียกมาก็ต้องใส่ด้วยนะคะ ก็เมนูที่จะใส่ตัวสินทรัพย์ของบริษัทก็จะเป็นเมนูสินทรัพย์ตรงนี้นะคะ อ่า เมื่อเราเข้ามาแล้วก็กดเพิ่มตรงนี้ค่ะ จะเป็นการเพิ่มตัวสินทรัพย์ยกมาของปีที่แล้วนะคะ มาใส่นะคะ มีทั้งหมด สาม หน้าที่เราต้องกรอกนะคะ เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตให้ดูที่เมย์ทำไว้จะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ อ่า นะคะ หน้าที่หนึ่งเราก็ใส่รหัสสินทรัพย์เข้าไปนะคะ แล้วก็ชื่อสินทรัพย์ว่าเป็นสินทรัพย์อะไรนะคะ ประเภทก็เป็นอุปกรณ์หรือเป็นที่ดินเป็น อ่า อาคารก็แล้วแต่เราเลยนะคะ แล้วก็กลุ่มสินทรัพย์นะคะ ตรงนี้เนี่ยกลุ่มสินทรัพย์เมื่อเรากดคลิกเข้าไปนะคะ จะเป็นการให้เราเลือกกลุ่มสินทรัพย์ที่เราได้ทำไว้แล้ว ถ้าใครที่ยังไม่ได้ทำกลุ่มตรงนี้ค่ะ เราก็กดเพิ่ม แล้วก็เพิ่มกลุ่มสินทรัพย์ลงไปก่อนได้นะคะ อ่า ตรงนี้ค่ะ พิมพ์ได้เลยว่าเป็นกลุ่มสินทรัพย์อะไร รวมถึงใส่ราคาซาก ใส่อัตราค่าเสื่อมได้เลย แล้วก็กดบันทึกนะคะ อ่า ของเมย์ก็จะมีกลุ่มสินทรัพย์เป็นอุปกรณ์สำนักงานอยู่แล้วนะคะ เมย์ก็จะเลือกเป็นอุปกรณ์สำนักงานนะคะ อ่า ต่อไปก็จะเป็นราคาซื้อนะคะ ก็คือใส่ราคาซื้อเข้าไปนะคะ แล้วก็มูลค่าก็คือต้นทุนของสินทรัพย์นะคะ ที่ใช้คำนวณค่าเสื่อม อ่า แล้วก็วันที่ซื้อมา แล้วก็วันที่เริ่มคำนวณค่าเสื่อมในระบบอะค่ะ จะต้องเป็นวันเดียวกับที่เราเริ่มระบบนะคะ เพราะว่า อ่า ค่าเสื่อมเนี่ยมันต้องคิดตั้งแต่วันที่เราเริ่มระบบครั้งแรกอะค่ะ ไม่ใช่คิดจาก จากวันที่เราซื้อสินทรัพย์มานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องกรอกยอดยกมาของค่าเสื่อมสะสมด้วยนะคะ อ่า หน้าสองค่ะ ก็จะเป็นการเลือกวิธีการคำนวณต่างๆนะคะ ค่าเสื่อมว่าอัตราเท่าไหร่ กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ต่อปี ราคาซากก็ หนึ่ง บาทนะคะ อ่า แล้วก็เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยค่าเสื่อมสะสมก่อนวันเริ่มคำนวณอันเนี้ยค่ะ ก็คือเป็นค่าเสื่อมของปีที่แล้วที่เรายกมาให้เรามาใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่รูปภาพเข้าไปได้ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็กดบันทึกได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เรื่องสินทรัพย์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องให้กิจการทำการกำหนดก็คือจะเป็นบัญชีเงินฝาก อ่า สมุดบัญชีเงินฝากของกิจการนะคะ อันนี้ก็สำคัญนะคะ เพราะว่าใช้ในการบันทึกบัญชีค่ะ ก็เราก็สามารถเพิ่มสมุดบัญชีธนาคารเข้าไปได้เลยตามเมนูนี้นะคะ ของเมย์ก็จะมีเพิ่มไว้แล้วนะคะ อ่า ถ้าเราอยากจะเพิ่มก็กดเพิ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลของบัญชีธนาคารตามนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตให้ดูของเมย์ ของเมย์จะมีออมทรัพย์ แล้วก็มีกระแสรายวันนะคะ ถ้าออมทรัพย์เนี่ยก็ใช้ทำ อ่า บัญชีนี้ก็ใช้สำหรับรับหรือจ่าย เราก็เลือกได้เลยนะคะ เลขบัญชีใส่ชื่อนะคะ แล้วก็เป็นประเภทออมทรัพย์หรือกระแสรายวันหรือว่าเงินฝากนะคะ วันที่เปิดบัญชีแล้วก็ยอดยกมาณวันที่ใช้ระบบก็คือของปีที่แล้วอะค่ะ เหลือเงินในบัญชีเท่าไหร่ก็นำมาใส่ในปีนี้นะคะ ชื่อเป็นธนาคารนะคะ แล้วก็ Swift Code นะคะ ถ้ารู้ก็ใส่เข้าไป แล้วก็รหัสสาขาชื่อสาขานะคะ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็กดบันทึกได้เลยค่ะ การสร้างบัญชีก็จะประมาณนี้นะคะ เมื่อเราได้กำหนดข้อมูลไม่ว่าจะเป็น อ่า ตัวข้อมูลกิจการ หรือว่าเป็นข้อมูลพื้นฐาน เช่นยอดยกมา ระบบบัญชี สมุดบัญชี หรือว่าจะเป็นยอดยกมาสินทรัพย์ต่างๆเนี่ย เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะให้กิจการนะคะ เริ่มโปรแกรมระบบของ SmartBiz ต่อไปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ